สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมแท็บรวิศ หาญอุตสาหะนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast นะครับวันนี้เราจะมาชวนคุยถึงเรื่องการปล้นรถไฟครับเวลาพูดถึงการปล้นรถไฟเนี่ยหลายคนก็อาจจะนึกถึงแบบแนวภาพยนตร์นะที่แบบว่าเป็นเราเรียกว่าเป็น Wild West Train Robberies นะครับเป็นแบบคล้ายๆหนังคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีการแบบขี่ม้าตามมีระเบิดมีปืนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเรื่องที่ผมจะพาไปทุกท่านไปคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสามนะครับเป็นการปล้นรถไฟที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษเลยทีเดียวการปล้นนี้เกิดขึ้นยังไงแผนของกลุ่มโจรเป็นยังไงนะครับแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงมาร่วมไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะครับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยสำหรับผู้ฟังที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีฟังได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ชวนผู้ปกครองมาร่วมฟังพร้อมกันเพื่อที่จะตกตะกอนความคิดและป้องกันอันตรายจากรอบด้านไปด้วยกันนั่นเองนะครับเอาละนะฮะ เรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Bruce Richard Reynolds นะฮะเขาก็เกิดและเติบโตในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะตอนอายุสิบสี่เนี่ยบรูซก็ออกจากโรงเรียนนะครับแล้วก็เข้าสู่วงจรอาชญากรรมแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะเรียกว่าเป็นพวก petty theft นะครับลักเล็กขโมยน้อยนะฮะฉกชิงวิ่งราวอะไรประมาณนี้ก็ค่อยๆเหมือนอาชญากรหลายคนนะฮะ up level ไปเรื่อยๆนะครับจนก็กลายเป็นอาชญากรที่เริ่มลงมือในงานใหญ่ขึ้นเช่นปล้นร้านค้าบ้างลักทรัพย์บ้างโจรกรรมสินค้าราคาแพงคราวนี้พอเริ่มเบอร์ใหญ่ขึ้นเนี่ยนะฮะก็เริ่มได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมากขึ้นเขาเนี่ยมีทักษะสำคัญอันหนึ่งก็คือการสะเดาะกุญแจตู้เซฟอะไรที่มันเป็นของล็อกทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ต้องบอกว่าสมองดีนะฮะสามารถวางแผนการปล้นต่างๆได้อย่างแยบยลนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงเลยแหละในแวดวงอาชญากรรมของอังกฤษนะฮะแล้วก็แน่นอนก็เป็นที่พูดถึงในแวดวงของตำรวจด้วยก็เรียกว่าอยู่ในแฟ้มนะฮะระดับต้นๆนะฮะของตำรวจในตอนนั้นมาถึงเหตุการณ์ที่เรากำลังจะพูดถึงในตอนนี้เนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับต้องชวนทุกท่านคิดก่อนว่าใน หนึ่งเก้าหกสาม เนี่ยก็ หลายสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับการเดินทางโดยรถไฟเนี่ยมันสำคัญมากการเดินทางอย่างอื่นมันยังไม่สะดวกไม่คล่องเท่าที่ควรแต่ว่าไม่ใช่แค่คนเดินทางอย่างเดียวนะพวกของ เช่นกันนะฮะใช้ในการส่งของต่างๆนะพูดง่ายคือว่ารถไฟเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังในการเดินทางในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ทีนี้บรูซคนเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเขาก็ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการขนเงินของธนาคารนะครับด้วยรถไฟจากแหล่งข่าววงในที่ชื่อว่า The Ulster Man นะฮะอันนี้เป็นชื่อของแหล่งข่าววงในนะครับแหล่งข่าววงในเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับระบบไปรษณีย์แล้วก็การขนส่งเงินของอังกฤษอย่างที่เรียนไปว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะการขนของทุกอย่างทั้งคนทั้งของทั้งรวมถึงเงินสดด้วยเนี่ยนะฮะด้วยรถไฟเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาถือเป็นเรื่องถือเป็นเรื่องที่ปกติมากแต่แน่นอนฮะของที่มีค่าแบบเงินสดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะแบบแบกขึ้นไปแล้วขนไปเลยแบบนั้นนะฮะก็จะต้องมีการวางแผนเรียกว่ามีการวางแผนรัดกุมต่างๆนานาเพื่อไม่ให้มีคนรู้นะครับด้วยเรื่องของเวลาสถานที่การขนส่งเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละครับที่รู้นะฮะทีนี้บรูซเนี่ยเขาก็ไปได้ข้อมูลมาจากคนนี้แหละไอ้วงในเนี่ยนะครับที่ชื่อว่า The Ulster Man เนี่ยนะครับก็เลยบอกบรูซมาทั้งเรื่องของเวลาแผนการเดินทางของรถไฟรวมถึงสำคัญมากคือจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะครับจากข่าวที่ได้มาเนี่ยก็คือวันที่เจ็ดสิงหาคมหนึ่งเก้าหกสามเนี่ยจะเป็นวันที่จะมีการขนส่งเงินสดจำนวนมากเหตุผลก็เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาหลังวันหยุดธนาคารที่เรียกว่า Bank Holiday นะครับในสกอตแลนด์นะครับซึ่งวันหยุดธนาคาร Bank Holiday ในสกอตแลนด์ตอนนั้นเนี่ยมันตรงกับวันที่ห้าสิงหาคมหนึ่งเก้าหกสามนะครับในช่วงวันหยุดเนี่ยธนาคารทุกที่ในสกอตแลนด์จะปิดทำการซึ่งก็ส่งผลให้มีการสะสมเงินสดอยู่ในระบบมากกว่าปกตินะครับและเมื่อธนาคารเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในวันที่หกสิงหาคมหนึ่งเก้าหกสามเนี่ยธนาคารต่างๆทั่วสกอตแลนด์ก็จะต้องรีบนำเงินสดที่เก็บไว้ที่สาขาเนี่ยนะครับส่งกลับไปที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงลอนดอนนะครับ The Ulster Man เนี่ยก็ได้แจ้งข้อมูลต่างๆให้บรูซรู้ล่วงหน้าหลายเดือนก่อนถึงวันนี้นะครับบรูซก็ได้ข่าวมาใช่ไหมได้ information นะเป็นข้อมูลเชิงลึกมาเนี่ยนะฮะก็มารวมทีมนะฮะเหมือนในหนังเลยนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับศึกษาหมดเลยตั้งแต่รถไฟเป็นยังไงนะครับตารางเดินรถเป็นยังไงมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นยังไงมีเจ้าหน้าที่กี่จุดอะไรต่างๆนานาเงินอยู่ตรงไหนหน้าตายังไงนะฮะรวมถึงจุดที่เหมาะสมในการลงมือปล้นด้วยนะครับก็คือว่ารถไฟมันวิ่งไกลใช่ไหมจุดเหมาะสมอยู่ตรงไหนและเจ้าหนียังไงด้วยนะครับสมาชิกในทีมปล้นครั้งนี้เนี่ยมีมากถึงสิบห้าคนเลยนะฮะแต่ละคนก็มาจากหลายอาชีพแล้วก็มีทักษะเฉพาะทางที่แตกต่างกันเหมือนกับในทีมปล้นในภาพยนตร์นั่นแหละก็คือบางคนก็จะเก่งเรื่องแบบงัดแงะนะฮะบางคนก็จะเก่งเรื่องแบบว่าการใช้กำลังบางคนตัวเล็กจะได้สอดแทรกอะไรได้บางคนจะเป็นหน่วยอาวุธหน่วยขับรถอะไรก็ว่ากันไปนะฮะในทีมเนี้ยสิบห้าคนเนี่ยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญด้านรถไฟแล้วก็มีอดีตคนขับรถไฟด้วยอ่าซึ่งก็เรียกว่ารู้ตื้นลึกหนาบางของกระบวนการในการบริหารจัดการรถไฟการปล้นมันก็จะได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ก่อนลงมือปล้นประมาณสองเดือนเนี่ยนะครับทีมปล้นเนี่ยเขาได้ไปซื้อฟาร์มที่ชื่อว่า Leatherslade นะฮะซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเมืองโอ๊กลีย์แล้วก็เมืองบริลเพื่อใช้เป็นฐานสำหรับวางแผนแล้วก็สถานที่หลบซ่อนตัวชั่วคราวด้วยอ่าใครดูหนังอาชญากรรมบ่อยๆก็จะรู้ว่าทีมปล้นแบบนี้เขาก็มักจะมีเรียกว่ารังเนาะอ่าหรือว่าที่หลบซ่อนตัวนะครับทีนี้รถไฟ นี้เป็นยังไงบ้างอ่านะครับรถไฟที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นรถไฟของ Royal Mail นะครับก็เป็นบริษัทไปรษณีย์และจัดส่งพัสดุของอังกฤษ ซึ่งเขาก็จะมีการเดินทางระหว่างเมืองสำคัญสำคัญในอังกฤษ แล้วก็ใน Great Britain อยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็รถไฟขบวนนี้ที่เป็น target ของเราเนี่ยนะฮะก็ออกจากกลาสโกว์ในสกอตแลนด์นะครับไปยังลอนดอนวันที่ แปด สิงหาบนเส้นทาง West Coast Main Line นะครับเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟสายหลักที่สำคัญที่สุดในอังกฤษนะครับเชื่อมต่อระหว่างลอนดอนแล้วก็เมืองใหญ่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์ด้วยนะครับรถไฟ ขบวนนี้เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยหัวรถไฟแล้วก็ตู้สัมภาระอีก สิบสอง ตู้นะครับแต่ว่าจะมีแค่ตู้ หนึ่ง สอง และ สาม เท่านั้นที่มีเงินสดอยู่ข้างในขบวนที่เหลือตู้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกจดหมายเอ่ยพัสดุเอ่ยนะครับซึ่งทุกตู้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์เนี่ยคอยคัดแยกของไปตลอดการเดินทางและแน่นอนครับมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยนะครับวันที่ เจ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าหกสาม นะครับเวลาประมาณ หกโมงห้าสิบ นาทีรถไฟได้เดินทางออกจาก Glasgow Central Station นะครับกลุ่มโจรก็ได้มาดักรอรถไฟตามข้อมูลการเดินทางที่ได้รับมานะครับจุดที่จะทำการก่อเหตุเนี่ยนะครับคือเขาวางแผนกันไว้ว่าจะทำการก่อเหตุใน Buckinghamshire ในประเทศอังกฤษนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันห่างไกลจากสถานีรถไฟหลักนะครับแล้วก็มันมืดไม่ค่อยมีไฟถนน แล้วก็ไม่ได้มีคนเยอะอะไรเงี้ยคือเป็นแหล่งเปลี่ยวๆว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็จากข้อมูลที่ได้รับมาเขาบอกว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่รถไฟจะต้องชะลอความเร็วลงด้วยนะครับอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องเอ่อเส้นทางว่ามันเป็นเส้นทางโค้งอะไรแบบนี้มันจะต้องชะลอความเร็วลงนะครับถ้ารถไฟชะลอความเร็วลงอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่เปราะบางทำให้กลุ่มโจรก็สามารถบังคับให้รถไฟนั้นหยุดได้ง่ายนั่นเองนะครับอ่านะฮะทีนี้หยุดยังไงดีอะนะครับกลุ่มโจรเนี่ยก็ได้ทำการดัดแปลงสัญญาณไฟข้างทางรถไฟนะครับเปลี่ยนสัญญาณจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีระบบแบตเตอรี่แบตเตอรี่เตรียมพร้อมมาอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ในช่วงเวลาเช้ามืดของวันรุ่งขึ้นนะครับรถไฟก็มาถึงจุด Sears Crossing นะฮะใน Buckinghamshire ประเทศอังกฤษนะครับแจ็คมิลส์ซึ่งเป็นคนขับรถไฟในตอนนั้นเนี่ยก็ได้หยุดรถไฟเพราะว่าเขาเห็นสัญญาณไฟขึ้นเป็นสีแดงก็หยุดรถไฟตามหน้าที่นะครับแจ็คก็พยายามจะติดต่อหาคนส่งสัญญาณที่สถานีแต่ว่าไม่สามารถติดต่อปลายทางได้นะครับเพราะตามแผนการเดินทางแล้วเนี่ยแจ็คเขารู้ว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่รถไฟเนี่ยจะต้องจอดแวะหรือจะต้องหยุดและเมื่อไม่มีการวิทยุจากสถานีรถไฟว่ารถไฟขบวนนี้ต้องจอดฉุกเฉินเนี่ยนะครับมันก็เลยยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่หลังจากนั้นแจ็คมิลส์เนี่ยก็ให้ผู้ช่วยของเขาที่ชื่อว่าเดวิดวิลบลีเนี่ยลงไปสำรวจว่าเอ๊ะมันมีเหตุอะไรหรือเปล่าอาจจะมีอุบัติเหตุไหมอะไรไหมแบบนี้นะฮะเดวิดก็ลงไปนะครับแล้วก็พบว่าอ้าวสายเคเบิลสำหรับการสื่อสารเนี่ยมันถูกตัด เขาก็แบบเฮ้ยซวยละนี่ต้องมีเรื่องละนะฮะเขารีบวิ่งกลับไปที่หัวรถจักรเลยเพื่อแจ้งให้แจ็คมิลส์คนขับรู้นะครับแต่ขณะที่เขากำลังวิ่งกลับไปเนี่ยนะฮะ ก็โดนคนกลุ่มคนร้ายซึ่งดักอยู่แถวนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะรุมทำร้ายจนสลบไปนะครับจากนั้นกลุ่มคนร้ายก็รีบไปที่ห้องควบคุมหัวรถจักรนะครับแจ็คมีการขัดขืนและต่อสู้กลุ่มคนร้ายนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยถูกคนร้ายฟาดจากด้านหลังด้วยเหล็กนะฮะจนหมดสติไปนะครับหลังจากนั้นกลุ่มโจรก็ไปปลดล็อกไอ้จุดยึดสัมภาระตั้งแต่ตู้สี่ออกไปเพราะตู้สี่ไม่เอาจดหมายไม่เอาเนาะนะฮะจะได้หนีไปสะดวกสะดวกพร้อมกับหัวรถจักรและตู้หนึ่ง สอง สามเท่านั้นที่มีเงินอยู่นะครับหลังจากปลดตู้สัมภาระที่ไม่ต้องการออกไปแล้วเนี่ย กลุ่มโจรก็เจอปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่ก็คือคนที่เป็นอดีตคนขับรถไฟอ่ะที่กะว่าจะเป็นคนมาขับรถไฟนี้ต่อดันไม่สามารถขับรถไฟขบวนนั้นได้ เพราะมันเป็นรถไฟขบวนรุ่นใหม่กว่าที่เขาเคยขับมานะฮะคือขับไม่เป็นนั่นเองว่างั้นเถอะนะครับ ทำไงดีฮะตอนนี้กลุ่มโจรก็เอาเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กนะฮะกลุ่มโจรตอนนั้นก็เลยอ่ะเราปลุกแจ็คมิลส์มาแล้วกันนะฮะผู้ขับรถไฟขบวนนี้มาซึ่งเมื่อกี้โดนตีหัวสลบไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ปลุกขึ้นมาจริงๆนะฮะแล้วก็บังคับให้ขับรถไฟนะฮะออกไป ทีนี้พอรถไฟเคลื่อนตัวไปได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยนะฮะกลุ่มโจรก็เข้าไปในตู้สัมภาระที่ปล้นมานะครับก็ไปจับตัวพนักงานไว้นะฮะบังคับให้นอนคว่ำหน้านะฮะแล้วก็มัดไว้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับรถไฟก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับจุดที่เขาจะหยุดเพื่อที่จะส่งเงินกันเนี่ยนะฮะก็คือจุดที่เรียกว่าสะพานบริดจ์โกนะครับซึ่งมีโจรอีกกลุ่มหนึ่งรออยู่ ที่สะพานนี้นะครับตั้งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่หยุดรถไฟมาขามาสัก แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะฮะถ้าทุกคนนึกภาพตามลักษณะของสะพานเนี่ยนะครับมันเป็นสะพานทางรถไฟที่มีอุโมงค์ให้รถยนต์สามารถลอดข้างล่างได้อ่าแบบสไตล์อังกฤษเลยนะฮะที่กลุ่มโจรเลือกตรงจุดนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับไม่มีไฟถนนไม่มีบ้านเรือนแถวๆนั้นไม่มีทำให้กลุ่มโจรเนี่ยสามารถดำเนินการได้โดยน่าจะไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์นะครับหลังจากรถไฟจอดสนิทกลุ่มโจรก็รีบขนถุงเงินไปใส่รถบรรทุกที่จอดรออยู่นะครับ โดยถุงเงินมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถุงอ่านะฮะวิธีการขนเงินให้รวดเร็วนะครับ กลุ่มโจรได้ใช้วิธีการส่งของแบบ human chain หรือว่ามนุษย์ห่วงโซ่ก็คือส่งถุงเงินจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งเป็นทอดๆนะครับใช้เวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น ถุงเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถุงก็ถูกขนย้ายไปที่รถบรรทุกจนหมดนะครับรวมระยะเวลาในการปล้นรถไฟในครั้งนี้เนี่ยใช้เวลา สามสิบ นาที นี่แสดงให้เห็นว่าการปล้นครั้งนี้เนี่ยเตรียมงานมาอย่างดี พอขนเงินเสร็จเรียบร้อยในกลุ่มโจรก็แยกย้ายออกจากที่เกิดเหตุนะครับพวกเขาแบ่งกลุ่มเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะฮะรถ สาม คัน โดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่เดียวกันจำได้ไหมฮะเรามีฟาร์มตอนแรกที่ชื่อว่า Leather Slade ที่เขาซื้อมาเป็นเป็นรังนะครับในการซ่อนตัวนะอันแน่นอนฮะพอปล้นเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับสักพักเรื่องก็ถึงหูตำรวจนะฮะถามว่าตำรวจรู้ได้ยังไงมีการปล้นเพราะว่าการปล้นเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับก็ต้องย้อนกลับไปหลังจากที่กลุ่มโจรกลุ่มนั้นขโมยหัวรถไฟและตู้สัมภาระที่ หนึ่งถึงสาม ไปแล้ว อย่าลืมมันยังมีพนักงานอยู่ในตู้สัมภาระอื่นอีก พนักงานที่อยู่ในตู้สัมภาระอื่นตั้งแต่ สี่ จนถึง สิบสอง ไปที่ถูกทิ้งไว้ที่ Sears Crossing เนี่ยก็ออกมาดูฮะ ว่าเฮ้ยทำไมรถมันไม่วิ่งวะนะฮะอ้าวปรากฏไม่มีแล้วหัวรถจักรไปแล้วนะครับตู้ หนึ่งถึงสาม ก็ไม่อยู่ พนักงานก็เลยไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับตำรวจแล้วก็นายสถานีรถไฟทราบนะฮะตอนแรกก็ยังติดต่อไม่ได้สายโทรศัพท์ถูกตัดนะจะไปแจ้งก็ถูกตัด พนักงานคนหนึ่งก็เลยเดินไปยังหมู่บ้านใกล้ๆ แล้วก็ไปขอยืมโทรศัพท์ของชาวบ้านแถวนั้นนะครับแล้วก็ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุในเวลาประมาณสักตีสี่ยี่สิบนาที จากนั้นรายงานแรกเกี่ยวกับการปล้นก็ถูกกระจายผ่านวิทยุสื่อสารของตำรวจนะครับภายในไม่กี่นาทีหลังจากนั้นนะฮะวิทยุสื่อสารของตำรวจก็บอกว่า A robbery has been committed and you will never believe it. They have stolen the train. I repeat, they have stolen the train. นะฮะก็คือมีเหตุปล้นเกิดขึ้นคุณจะไม่มีวันเชื่อเลยนะพวกมันขโมยรถไฟไปขอย้ำรถไฟถูกขโมยไป หลังจากเรื่องนี้ถูกรายงานออกไปหลายฝ่ายก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากก็เป็นข่าวใหญ่เลยแหละของเช้าวันนั้นนะฮะตำรวจก็เดินทางมาที่สะพานบริดจ์โกเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นจุดขนถ่ายเงินเนี่ยนะฮะก็พบตู้รถไฟที่ว่างเปล่า แล้วก็พนักงานถูกมัดไว้เจ้าหน้าที่ถูกมัดไว้ นอกจากนี้ตามพื้นเนี่ยก็ยัง เห็นรอยล้อรถหลายรอยที่เหมือนจะขับไปคนละทิศคนละทางนะครับและจากข้อมูลของพนักงานที่ถูกมัดไว้บอกว่าสมาชิกในกลุ่มเนี่ยได้บอกกับเจ้าหน้าที่รถไฟแล้วก็พนักงานไปรษณีย์บนขบวนว่า not to move for half an hour คืออย่าขยับเป็นเวลา สามสิบ นาที ประโยคนี้เป็นเบาะแสสำคัญเพราะว่าตำรวจเนี่ยพอจะคาดเดาระยะทางในการหลบหนีได้นะครับตำรวจคาดว่าถ้าคนร้ายหลบหนีด้วยรถยนต์ระยะทางที่เป็นไปได้ในเวลาครึ่งชั่วโมงจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลตำรวจจึงกระจายกำลังออกหาคนร้ายในระยะ ห้าสิบ กิโลเมตร รอบสะพานบริดจ์โกทันทีนะครับโดยมีคำสั่งอย่างเป็นทางการให้ตั้งด่านต่างๆที่จะตรวจคนน่าสงสัยบนถนนด้วยนะฮะกลับมาที่กลุ่มโจรบ้างนะครับกลุ่มโจรทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวที่ฟาร์ม Leatherslade ในเวลาตีสี่สามสิบซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่การรายงานการปล้นครั้งนี้ผ่านคลื่นวิทยุตำรวจนะครับพอรู้ว่าตำรวจได้มีการระดมกองกำลังในการค้นหากลุ่มโจรเนี่ยจำได้ใช่ไหมครับว่าตำรวจเนี่ยมีการค้นหาในระยะ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับซึ่งไอ้ฟาร์ม Leatherslade ที่กลุ่มโจรนี้รวมตัวกันอยู่เนี่ยมันดันอยู่ในรัศมีการค้นหาของตำรวจพอดีเพราะว่าห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยสี่สิบสาม กิโลเมตรหลังจากกลุ่มโจรได้รู้เรื่องแผนการค้นหาของตำรวจเนี่ยพวกเขาก็คิดว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาต้องถูกค้นพบแน่นอนนะครับเขาจึงเริ่มทำลายหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงการปล้นครั้งนี้ได้หลังจากนั้นกลุ่มโจรก็แบ่งเงินกันนะครับก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนีไปจากฟาร์ม Leatherslade แต่บรูซเนี่ยผู้ที่เป็นหัวหน้าการปล้นครั้งนี้เนี่ยกลับมีความคิดว่าถ้าพวกเขารีบหลบหนีตอนนี้เนี่ยยังไงเดี๋ยวไปเจอด่านตำรวจแน่เขาก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยกบดานอยู่ที่นี่ก่อนนะครับรอให้การค้นหาเริ่มบางเบากว่านี้แล้วค่อยแยกย้ายกันไปนะพวกกลุ่มโจรก็เลยตกลงตามนั้นนะครับไม่กี่วันถัดมาพอค่อยๆแบบเลโลกบดานกันไปสักพักหนึ่งนะฮะกลุ่มโจรก็ทยอยหลบหนีออกจากฟาร์มไปทีละคนหลังจากการปล้นไม่กี่วันเนี่ยตำรวจได้รับการแจ้งจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับฟาร์ม Leatherslade ว่าพวกเขาเห็นกลุ่มชายที่แบบไม่ใช่คนในพื้นที่และมีพฤติกรรมแบบลับๆล่อๆเนี่ยอยู่ที่ Leatherslade นะครับตำรวจก็แบบเฮ้ยโหนี่น่าสงสัยไปเลยส่งกำลังตำรวจไปล้อมเลยนะครับซึ่งนำทีมโดยทอมมี่บัตเลอร์นะฮะตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดจากลอนดอนเป็นตำรวจที่มีชื่อเสียงและมีฝีมือมากๆในการไขคดีต่างๆอย่างรวดเร็วนะครับหลายคดีเขาไขได้ภายในวันเดียวจนมีฉายาว่า One Day Tommy เมื่อไปถึงแหล่งกบดานเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าตรวจสอบในบ้านแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคนร้ายไม่อยู่แล้วนะหนีกันไปหมดแล้วนะครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้อาจจะคิดว่าคนร้ายกลุ่มนี้วางแผนการปล้นและการหลบหนีแบบไร้ที่ติเลยใช่ไหมครับแต่จะบอกว่าแน่นอนการปล้นแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีคนพลาดฮะและพลาดเรื่องเล็กน้อยด้วยนะครับการปล้นครั้งนี้ก็มีคนพลาดจริงๆนะครับเพราะว่าภายในบ้านนั้นเนี่ยที่คนร้ายหลบซ่อนตัวและวางแผนเนี่ยมีของถูกทิ้งอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารกระป๋องร่องรอยธนบัตรที่ถูกขโมยร่องรอยแผนที่ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆและทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าหลักฐานที่ถูกพบอย่าง Monopoly หรือว่าเกมเศรษฐีกระดานเกมเศรษฐีเนี่ยก็ยังถูกพบอยู่ในนั้นด้วยตำรวจได้ตั้งสมมติฐานว่ากลุ่มโจรพวกนี้คงจะใช้เงินที่ปล้นมาเล่นเกมนี้เพื่อคลายเครียดกันคือเล่นเกมเศรษฐีด้วยเงินจริงๆอะนะฮะตำรวจก็ได้นำส่งหลักฐานพวกนี้ให้เจ้าหน้าที่นิติเวชเมื่อ นะครับนำของเหล่านี้ไปตรวจก็พบว่ามีลายมือมากมายอยู่บนเกม Monopoly นะครับจนสามารถระบุจำนวนและตัวตนของคนร้ายได้เกือบหมดเมื่อสามารถยืนยันตัวตนของผู้ก่อเหตุได้เกือบหมดแล้วเนี่ยตำรวจก็กระจายกำลังจับกลุ่มคนเหล่านั้นที่หลบซ่อนตัวอยู่ในจุดต่างๆทันทีแล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจก็เจอหลักฐานเพิ่มเติมที่สามารถเป็นเบาะแสให้ตามจับคนร้ายได้อีกหลายอย่างรถต้องสงสัยก็เจอนะครับเจอเงินด้วยนะฮะหลักฐานต่างๆที่ถูกไปทิ้งอยู่เนี่ยตำรวจก็ไปตามค่อยๆตามเก็บมาตามร้านขายของเก่ากองขยะรวมถึงในป่าในตอนนั้นเนี่ยตำรวจคิดว่าโจรกลุ่มนี้คงหาทางหนีสุดชีวิตไม่ได้สนใจเงินที่ปล้นมาด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นเนี่ยสำนักข่าวก็มาทำข่าวเยอะมากนะครับ The Times Guardian Daily Telegraph นะฮะแล้วก็พาดหัวข่าวครั้งนี้การปล้นครั้งนี้ว่า The Great Train Robbery การปล้นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับฝั่งประชาชนทั่วไปก็ได้พากันออกตามหาเงินที่กลุ่มคนร้ายทิ้งไว้นะครับและในที่สุดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าหกสาม ตำรวจก็จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยรายสำคัญได้นะครับนั่นคือโรเจอร์คอตรีกับวิลเลียมโบนะครับขณะที่พวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในบอร์นมัธนะครับและคนอื่นๆก็ถูกจับในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับและตลอดเวลาที่มีการจับคนร้ายเนี่ยนะครับก็จะมีการประกาศข่าวมาเรื่อยๆในทุกการจับกลุ่มนะครับเลยทำให้บางคนที่อยู่ในสิบกว่าคนนั้นน่ะตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจเพราะว่าหลบหนีก็กดดันนะฮะโดยแต่ละคนก็โดนโทษแตกต่างกันไปจำคุกจ่ายค่าปรับแตกต่างกันไปตามบทบาทหน้าที่ในการปล้นนะครับเรามาดู คนที่สำคัญสำคัญในการปล้นครั้งนี้นะครับมีคนหนึ่งชื่อว่ารอนนี่บิ๊กตัดสินใจทำการหลบหนีคือเขาถูกตัดสินตามจำคุกสามสิบปีนะครับแต่ว่าสิบห้าเดือนให้หลังเนี่ยเขาก็หลบหนีออกจากเรือนจำวอร์มวูดครับในลอนดอนนะครับแล้วก็หนีไปใช้ชีวิตที่บราซิลเพราะว่าบราซิลไม่มีสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับสหราชอาณาจักรนะครับก็เลยทำให้รอนนี่อยู่ที่นั่นได้อย่างเปิดเผยด้วยความที่รอนนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นรถไฟครั้งใหญ่นี้เลยทำให้สื่อบราซิลให้ความสนใจกับเขามากนะครับเขากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสื่อมวลชนที่บราซิลนะครับแล้วเรื่องราวของเขาก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และสารคดีอยู่หลายครั้งนะฮะส่วนอีกคนนึงเนี่ยตำรวจต้องการตัวมากนะครับแต่ว่ายังตามจับไม่ได้ก็คือบรูซเรโนสนั่นเองนะครับเป็นหัวหน้าทีมวางแผนการปล้นหลังจากปล้นแล้วเนี่ยตำรวจรู้ตัวแล้วนะนะครับแต่ว่าบรูซเนี่ยหนีไปเม็กซิโกกับครอบครัวนะครับแล้วก็ใช้ชื่อปลอมว่าคีธมิลเลอร์นะครับแล้วก็พยายามสร้างชีวิตใหม่ที่นั่นแต่ว่าเขาไม่ชอบเม็กซิโกเท่าไหร่นะฮะก็เลยเลือกจะย้ายไปที่แคนาดาแทนนะครับระหว่างที่บรูซอยู่ที่แคนาดาก็ต้องเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆหลังจากหลบหนีอยู่หลายปีเนี่ยนะครับก็ใช้เงินไปเยอะนะเวลาหลบหนีเนี่ยเงินที่ปล้นมาก็เลยถูกใช้จนหมดนะครับก็เลยทำให้บรูซต้องกลับมาที่อังกฤษอีกครั้งใน หนึ่งเก้าหกแปด เพื่อจะหาเงินจากการโจรกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเขากลับมาอังกฤษได้เพียงไม่กี่สัปดาห์เขาก็ถูกบุกจับในเมืองที่ชื่อว่าทอร์คีนะครับเพราะในขณะที่กบดานอยู่นะครับแล้วก็บรูซเรโนถูกตัดสินให้รับโทษยี่สิบห้าปีนะครับคดีนี้ก็เป็นตัวลงประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าก็มีคนบางคนรอดไปได้แล้วก็ยังคงเป็น การปล้นที่ได้รับการขนานนามว่ายิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับของสหราชอาณาจักร แล้วก็ทำให้มาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยเข้มข้นขึ้นหลังจากนั้นนะฮะแล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวของการปล้นรถไฟครั้งใหญ่ในปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับการปล้นที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นหนึ่งในการโจรกรรมที่อุกอาจมากของอังกฤษ คดีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปล้นเงินจากรถไฟเท่านั้น แต่ว่ามันยังสร้างผลกระทบต่อการรักษาความปลอดภัยในการขนเงินในประเทศอังกฤษด้วยนะฮะหลังจากเหตุการณ์นี้การขนส่งเงินสดและทรัพย์สินมีค่าถูกยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ก็ได้รับการฝึกฝนให้พร้อมรับมือกับอาชญากรรมที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแม้ว่าทีมปล้นจะสามารถขโมยเงินมหาศาลไปได้สำเร็จ แต่ก็ไม่มีใครหรือแทบเรียกแทบไม่มีใครนะครับสามารถอยู่รอดจากอำนาจของกฎหมายไปได้ตลอดสมาชิกเกือบทุกคนถูกจับกุมแล้วก็ต้องโทษจำคุกบางคนหลบหนีแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างลำบากนะฮะในที่สุดก็ต้องกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่ดี รายการ File Not Found จะออกอากาศทุกวันอังคารนะครับทางช่อง File Not Found ในทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud Podbean หรือว่า Apple Podcast นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ และสำหรับคนที่อยากพูดคุยก็สามารถเข้าไปพูดคุยในกลุ่ม Facebook File Not Found Family หรือที่ทางเพจ File Not Found ได้เลยนะครับและถ้าจะติชมรายการให้ข้อมูลเสริมต่างๆเกี่ยวกับคดีนี้ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลย ทีมงานจะคอยอ่านแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆมาพัฒนารายการอยู่ตลอดนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบฟังพอดแคสต์แนวพัฒนาตัวเอง ก็สามารถเข้าไปติดตามผมได้ที่ YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon นะครับมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast.